สวัสดีนะคะ อยู่กับร้านตำตอแหลนะคะ วันนี้ก็ เริ่มไลฟ์สดเป็นวันที่2เนาะ หลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์มานานมากตั้งแต่เปิดร้านมา หลายเดือนเนาะก็ไม่ได้มีโอกาสได้ไลฟ์วันนี้ก็ ว่างได้ไลฟ์นะคะ เพราะว่า วันนี้ส่วนใหญ่วันพุธเนี่ยจะเป็นวันที่ลูกค้าน้อยมาก เพราะว่า ส่วนใหญ่วันพุธกับวันจันทร์ลูกค้าจะค่อนข้างที่จะน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเลือกวันจันทร์นะคะเป็นวันหยุดเพราะฉะนั้นเนี่ยร้านตำตอแหลของเรานะคะใครลูกค้าท่านใดที่มาวันจันทร์ไม่ต้องมาหานะคะ เพราะว่าหยุดนะคะ แล้วก็ส่วนวันพุธก็จะตามสภาพนะคะ เราก็จะ เงียบๆหน่อยนะคะแต่เราก็ ยังสวยแล้วก็มาขายเหมือนเดิมนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่จะติดตามร้านตำตอแหลนะคะ สามารถติดตามได้ทางเพจร้านตำตอแหลได้นะคะ หรือ Facebook ของซันแล้วก็จันได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ลูกค้าที่สะดวกมารับประทานที่ร้านนะคะ ขอแจ้งลูกค้านิดนึงค่ะ ร้านเรานะคะเปิดร้านเวลา 15 นาฬิกาหรือบ่าย 3นะคะ จนถึงช่วงเวลาของตี 1ร้านเรานะคะยังรับเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลนะคะ โครงการคนละครึ่งค่ะคุณลูกค้าค่ะ สามารถแวะชิมแวะช็อปได้นะคะส้มตำของเรานะคะอาจจะไม่ ได้เวอร์วังอลังการเหมือนร้านอื่นนะคะ เพราะว่าเราก็ตำเป็นตำทั่วไปแบบ ร้าน หลาย ๆ ร้านที่ หาทานยาก เช่นตำกล้วยตำหัวปลีตำสายบัวตำแตงตำถั่ว เป็นตำพื้นฐานแบบบ้านๆอีสานของเรานะคะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ 40 บาทขึ้นไปนะคะแพงสุดในร้านตอนนี้ก็มี 60 บาทเป็นตำป่านะคะ นอกจากนั้นก็พวกตำหมูยอหรือตำกุ้งสดอย่างเงี้ยก็จะราคาที่ 60 บาทขึ้นไปเหมือนกันค่ะคุณลูกค้าค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยร้านเราจะไม่ได้ เวอร์ว่าหรือหรูหราเหมือนร้านอื่นนะคะ เพราะเราก็ ไม่ได้เอากำไรไปสร้างตึกหรือเอาไปทำนมนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้แพงนะคะ ขอบคุณนะคะคุณแม่ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะทานเสร็จแล้วก็กลับนะคะ ฉะนั้นเราก็ จะไลฟ์สดเล็กๆน้อยๆนะคะ
หมดเลย
ค่ะ
ดีมาก
ก็ วันนี้เป็นช่วงเวลาที่เราจะเริ่มว่างนะคะ แต่ว่า เราผ่านช่วงเวลาที่ชุลมุนกันมาเลยนะคะเราก็ถึงเวลาไลฟ์สด วันนี้เราก็จะไลฟ์สด แล้วก็ ทำคลิปทางช่องของ นันทจันทร์นะคะ เป็นช่องของชื่อร้านตำตอแหล แต่ว่าเรายังไม่ได้แก้ไขข้อมูลอะไรต่างๆนะคะ วันนี้ เราก็อยู่พูดคุยกันนะคะ ไปเรื่อยๆในคลิปก็ไม่รู้ว่าจะอัดคลิปได้นานแค่ไหนนะคะคุณลูกค้าคะเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องที่ใช้เนี่ยจะเป็นโทรศัพท์เครื่องที่เราจะต้องสแกน QR code ให้กับคุณลูกค้าด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะไลฟ์ไปถ้าเกิดลูกค้าขอยิงสแกนจ่ายเนี่ยเราก็อาจจะตัดภาพไปเลยนะคะคุณลูกค้า กับช่วงนี้เราก็ชมบรรยากาศแล้วก็พูดคุยนั่งเล่นกันไปก่อนนะคะกับร้านตำตอแหลนะคะ ชอบกิน เค็มมะยม ว่า น่าสนใจนะ เหนื่อยกับการส่องกระจก ที่ร้านเราไม่มีพนักงานนะคะเราขายคนเดียว ทันก็ทันไม่ทันก็ไม่เป็นไร รอได้ก็รอรอไม่ได้ก็ขอบคุณค่ะ แล้วกลับมาไลฟ์สดใหม่นะคะ